โอ้ลงทางทุกคน โอเค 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 โอ้ย เค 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 เฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอะ เอาเดินทางทุกคนออกเดินทาง ออกเดินทางดีกว่าทุกคน ออกเดินทางออกเดินทางณเวลา 10 โมงเช้า โอ้โหสนุกมากเลยเนาะเออสนุกมากเลยเพื่อนเออว้าว เออ ก็ ครับ ไม่ยินไหมเพื่อนไม่ยินไหมไททานิก มันดีเลยนะเพื่อนเอาจริงดีเอาจริงดี เวลา 5 โมงเย็นของการจมเรือไททานิก บีทานิก ปื้ม เฮ้ยทุกคนอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย ประกาศประกาศฮะ อะไรนะ ให้ทุกคน เตรียมใจขึ้นเรือขึ้นเรือเล็กด้วยนะเพราะเรือบีทานิกของเราจะจมแล้ว จริงดิขึ้นดิรออะไรอ่ะ ขึ้นดิ อ่ะขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเลย ขึ้นเลยทุกคนขึ้นเลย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  เฮ้ย มันมีสามลำอ่ะ เอายังไงดีมันนั่งได้แค่ห้าคนเพื่อน โอ้ไปเร็ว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  เคเคเคมาแล้วมาแล้ว คนมาแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวเรือจะออกนะเดี๋ยวเพิ่งขับ คนละสามคนมาสามคนเต็มยัง เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วโอเค รอรอรอ รอวันที่ ไททานิกกำลังจะจม นั่นเรือไททานิกที่กำลัง จะจมในมหาสมุทร เฮ้ยมันเอียงแล้วมันเอียงแล้วอะไร เอียงแล้วเหรอ เอาจริงดิมันเอียงแล้ว งั้นฉันขอกระโดดนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาไม้จิ้ม หูอัน
เออ ไททานิกไททานิกไททานิก นี่ มาพร้อมเลย ทุกคนมาแล้ว เฮ้ย ติด เฮ้ย ยังเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ โอ้ย เฮ้ยปึ้งแม่ เฮ้อ โอเคมีเราสองคนใช่ไหมเนี่ยใช่เอาจริงดิ ฮะมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ ถึงเป็นขนาดนี้แหละมา ปู ตึง มือมาแล้วมือมาแล้ว เออคนเดียวเอง ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อุ๊ย เราต้องปิดเชียบเรือไททานิกแล้ว ทุกคน ก็ได้ไลฟ์สดไปณเรือไททานิกที่ได้ ระเบิด ปื้ม โอ้ อะไรวะทุกคน สามคน เฮ้ยไททานิกแล้วมันลงแล้ว ปื้ม ช่วยด้วย เฮ้ยจริงที่ลงก่อนเลยเลยลงก่อนเลยลงก่อน เออ เรือไหลแล้วทุกคนเรือไหลแล้วเรือไหลแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ยไอ้เพื่อน เออ เฮ้ย เฮ้ยเยอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เรือไอ้ยิงแล้วเรือไอ้ยิงแล้ว ฮะ นี่จอยกระโดด อย่าให้มันไม่โดนนะ อ่ะ กระเด็นเลย เฮ้ยฮึบ และเรือไททานิคก็ได้ล่มลง ขึ้นมาเพื่อน เฮ้ย อะ จบโลก อะ